สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบราซิลซีเรียอาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟอร์ตาเลซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาเปโคเอนเซ่คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา2เกมโดยทางเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับพวกเขาชนะ2เกมรวดครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านฟอร์ตาเลซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเปโคเอเซ่ผลคือฟอร์ตาเลซ่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฟอร์ตาเลซ่ากับทางทีมเยือนอย่างซาเปโคเอเซ่นะครับทางเจ้าบ้านฟอร์ตาเลซ่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 100% เต็มเสมออยู่ที่ 0% และแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านฟอร์ตาเลซ่านะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฟอร์ตาเลซ่านะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านกิมิโอปอร์โตผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านฟอร์ตาเลซ่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของชาเปโคเอเซ่นะครับพวกเขาชนะ 0 เสมอ 4 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างชาเปโคเอเซ่นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางไดริโกพาราเลเซ่ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างซาเปโคเนเซ่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 66.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับพวกเขาดูดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่ฟอร์ตาเลซ่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาเปโคเนเซ่ผมเชื่อใจว่าทางเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลเซ่สามารถเปิดบ้านชนะทางซาเปโคเนเซ่ได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการบราซิลซีเรียอาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟูมิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอเลติโกพาราเนเซ่ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างฟูมิเนเซ่นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านฟูมิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกพาราเนเซ่ผลคือฟูมิเนเซ่เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฟูมิเนเซ่กับทางทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับทางเจ้าบ้านอย่างฟูมิเนเซ่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างฟูมิเนเซ่นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฟูมิเนเซ่นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโครินเทียผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างฟูมิเนเซ่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับพวกเขาพบกับทางดาเปโคเอนเซ่ผลคือเสมอกันไป2-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพานาเนเซ่นั้นค่อนข้างดูดีกว่าอย่างชัดเจนแต่เนื่องด้วยในช่วงนี้ทางทีมเยือนอย่างแอตเลติโกพานาเนเซ่นั้นฟอร์มค่อนข้างตกมั่นใจว่าการที่ฟูมิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกพานาเนเซ่ทางเจ้าบ้านฟูมิเนเซ่สามารถชนะทางแอตเลติโกพานาเนเซ่ได้ด้วยสกอร์1-0ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการบราซิลเซเรียอาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์นาซิอองนาวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไพไมรัสคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 5ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 7 เกม ซึ่งทางด้านอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านอินเตอร์นาซิอองนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไพไมรัสผลคืออินเตอร์นาซิอองนาวสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอเมริกามิโนโรผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างไพไมรัสนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างไพไมรัสนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเฮียผลคือไพไมรัสสามารถชนะได้ด้วยสกอร์3-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของพันไมรัสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขากันมา 7 เกม ซึ่ง 7 เกมนั้นเฉลี่ยออกมาแล้วฟอร์มค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่อินเตอร์นาซิอองนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพันไมรัสผมขอฟันธงว่าคู่นี้ทางอินเตอร์นาซิอองนาวสามารถชนะทางไพไมรัสได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ